ห้องเนี่ยจะเต็มไปด้วยผมเส้นผม แต่ตอนนี้ลดน้อยลงเยอะมากๆเลยค่ะ
หลังจากได้ลองคือประทับใจมากค่ะ คือแบบเดี๋ยวนี้สระผมให้ดูนี่เห็นไหมไม่มีผมหลุดเลยปกติหนูสระจะแบบมันจะติดอันเนี้ยไม่มีแบบว่าผมสุขภาพดีมากแล้วคือโอเคเลยกลิ่นหอมเพราะว่าทำจากธรรมชาติแล้วก็เป็นคนที่หน้าเนี่ยใช้สารเคมีไม่ได้ เพราะว่าจะแพ้ผดจะขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่มีผดเลย ปกติใช้ครีมนวดไม่ได้เลย แต่ว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มาก
หนาขึ้นเยอะมาก เมื่อก่อนคือผมลีบอย่างนี้เลยนะ รู้สึกโอเคมาก รู้สึกมั่นใจขึ้นมากๆเลย แล้วก็กล้าที่จะแสกกลางแล้วค่ะ
รู้สึกอย่างแรกเลยคือผมนิ่มแล้วมันจัดทรงง่าย และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วมันไม่มัน ต่อจากนั้นใช้มาประมาณ สอง สัปดาห์ ผมที่มันร่วงตามพื้นอะคือเราสังเกตเห็นได้เลยว่ามันลดลงไปแบบเกินครึ่งอะ
ก็ดีขึ้นนะคะ เวลาแบบสระผมอย่างเงี้ยก็จะไม่แสบหนังศีรษะเลย
อ่าผมดีขึ้นค่ะ ไม่ร่วงเยอะเหมือนแต่ก่อน ผมหงอกก็ไม่มีแล้วอะค่ะ มีน้อย
นะคะเปิดฝาบีบแบบนี้นะคะหยดลงไปแล้วก็คลึงบนหนังศีรษะเราเลย ตรงจุดไหนที่เราอยากให้ขึ้นนะคะคลึงให้ทั่วเลย แล้วก็หลับไปเลยไม่ต้องล้างออกนะคะ ใช้ง่ายมากๆ